NETSAT ข้อนี้ทำไม่ถึง 1 นาที ก็ตอบได้แล้วครับน้องๆอ่ะไปดูโจทย์ซิ อันนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับของรอบสิงหา 67 นะครับเขาบอกว่าจงหาเซตคำตอบของสมการเนี้ย x ลบ root x ลบ1เท่ากับ7แล้วก็มี choice มาให้ด้วย ซึ่งถ้าเขามี choice มาให้นี่ง่ายเลยนะครับ step ในการทำข้อนี้คือน้องสามารถแทนเลขใน choice ได้ โอเคไหมครับอ่ะสมมุติว่าพี่แทน x เป็น 5 ก่อนว่าพี่แอบเห็นแล้วนะครับมันมี 5 กับ 10เป็นเลขอะถูกไหมครับ พี่แทน x เป็น 5 ลงไปได้เท่าไหร่ครับ แทนลงไปเลยเป็น 5 ลบด้วย root 5ลบ1จริงไหมครับ แล้วดูซิมันเท่ากับ 7 หรือเปล่าเอามาเช็คกันซิครับ คิดใน root ก่อนนะครับ5ลบ1เป็นเท่าไหร่เป็น4 root 4ได้เท่าไหร่ครับ root 4ได้ 2 ถูกไหมครับ ซึ่งก็กลายเป็น5ลบ2แล้วมันเป็น7ปะวะ ไม่ใช่ แสดงว่าเราตัด choice ข้อ 2 กับ choice ข้อ 4 ไปเลย เอ้าเหลือ 1 กับ 3 เรามั่ว แต่เราไม่มั่วหรอกเราจะทำต่อนะครับอ่ะในเมื่อมันเหลือ 10 กับเซตว่าง ลองแทน x เป็น 10ซิมันได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิด x เป็น 10 ไม่ได้ก็ตอบข้อ 1 เซตว่างไปเลยจบๆไปนะครับอ่ะพี่แทน x เป็น 10 ก็กลายเป็น 10 ลบด้วย f นะครับ10ลบ1ดูซิมันเป็นคือ 7 หรือเปล่า คิดเลขในใจทุกครับ10ลบ1ได้9 root 9ได้ 3 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 10ลบ3เป็น 7ป่ะ พูดใช่จบตอบข้อ 3 แค่นี้เห็นไหมครับทำไม่ถึงนาทีเสร็จแล้ว โอเคไหมครับ ถ้าน้องอยากมีเทคนิคในการทำโจทย์ไล่ตัดโจทย์แบบนี้ หรือมีวิธีการทำโจทย์ NETSAT ให้ทันเวลานะครับ เพราะ NETSAT เนี่ยสอบ 40 นะ 40 ข้อในเวลาชั่วโมงครึ่ง แน่นอนมันเป็นข้อสอบ speed test น้องต้องมีตัวช่วย ถ้าน้องอยากมีตัวช่วยแบบนี้พี่แนะนำทุกคนครับให้ลุยไปกับพี่แบบจัดเต็มเลยทุกคนครับ คือคอร์สปีนี้ NETSAT ทุกคนครับ เรียน 40 นาชั่วโมงเท่านั้นทันสอบแน่นอนนะครับ เหลือ 699 บาท แต่พิเศษช่วงนี้เป็นช่วงวันแม่ทุกคนครับ มันมีโปรวันแม่นะครับ พี่อยากให้เราเนี่ยสอบติดโดยที่ไม่ต้องเสียเงินถึงหลักพันหลักหมื่นนะครับ เสียเงินแค่เหมือนกับเรากินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะก็พอแล้วนะครับ อันนี้เป็นรีวิว NETSAT ของพี่ในการเก็งข้อสอบในรอบของรุ่นพี่ที่ผ่านมา ลองอ่านดูเล่น stop คลิปแล้วอ่านดูเล่นก็ได้นะครับอ่ะพี่แอบเปิดให้ดู อันนี้เป็นรีวิวการเก็งข้อ 2 พี่นะครับว่าเฮ้ยมันแม่นแค่ไหนและมีเทคนิคที่พี่ใช้เนี่ยอัพคะแนนพวกเรามากน้อยแค่ไหนเนาะนี่โปรวันแม่เหลือจาก699เหลือเท่าไหร่ครับ ทุกคนตอบที่พิมพ์มาเหลือ490 คุ้มกันนี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าใครต้องการตัวช่วยให้ทันสอบ ในเวลาที่จำกัด และเอาคะแนนให้ปังทุกคนครับ มันมีทุกคนครับในการที่มีเวลาจำกัดมีเวลาน้อย แต่สามารถทำคะแนนปังได้ และเสียเงินในราคาที่ถูกกว่าลง ถูกมากๆ แพงกว่าทุกคนครับที่ดูบุฟเฟ่ต์หมูกระทะแพงกว่านี้อีกนะครับโอเคไหมครับ ถ้าใครสนใจรู้ไปกับพี่ทักไปที่แอปเขียวด้วยครับ แอปเขียวจะมีแล้วก็พิมพ์ ID ว่า @wowmat SIWOWMATH ทุกคนจ๋าจะมีพี่แอดมินคอยตอบเราครับจะเจอทริปหน้าครับ